ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคย Idary Tailor ใน Elden Ring Tip ทิปเล็กๆสำหรับคนเล่น Elden Ring ครับ วันนี้ผมจะขอมาพูดถึงหนึ่งในไอเทมอัปเกรดที่สำคัญมากๆชิ้นหนึ่งในเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือเจ้านี่ครับ หินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งในภาษาอังกฤษจะเรียกกันว่า Somber Ancient Dragon Smithing Stone เจ้าหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆ เพราะมันเป็นหินแร่ที่เราต้องใช้ในการตีบวกอาวุธในตำนาน และอาวุธจากบอส ให้ไปอยู่ในขั้นที่สูงสุดหรือขั้นบวก10ได้ครับ โดยก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันเนี่ย ผมจะขอพูดถึง Outline ก่อนนะครับ เจ้าหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณเนี่ย ทั้งเกมจะหาได้ทั้งหมดแค่ 8 ชิ้นครับ โดย 8 ก้อนนี้จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มที่ 1 คือ 5 ก้อนแรกที่เราสามารถเดินไปเก็บได้เลยครับ และกลุ่มที่ 2 ครับ เป็น 3 ก้อนหลังที่จะได้จากการทำ quest หรือการโดน invade บางอย่าง ซึ่งจะมีลำดับเหตุการณ์ที่เราต้องทำ ถ้าทำไม่ถูกต้องก็จะไม่ได้มันมาครับ โดยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมจะขอพูดถึง 5 ก้อนแรกก่อน ฉะนั้นนี่เป็นการตามหาหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ part ที่ 1 นะครับ part ที่ 2 เดี๋ยวจะตามมาแน่นอน ในเวลาไม่นาน เจ้าหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ 5 ก้อนแรกที่เราสามารถไปเก็บได้เลยนั้น จะกระจายอยู่ตามสี่ที่นี่ครับ ที่ map ลับสุสานราชวงศ์ม็อกวินจะมีให้เราเก็บอยู่ 1 ก้อนครับ ที่ map ลับเอลฟาเอลฐานค้ำจุนพฤกษาศักดิ์สิทธิ์จะมีให้เราเก็บอีก 2 ก้อน ที่ฟารุมอาสุราฟารุมอสุราพังทลาย จะมีให้เก็บอยู่อีก 1 ก้อนครับ เอาละจบ outline กันแล้ว ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างที่ได้พูดไปใน outline นะครับ หินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณก้อนแรก เราจะหาได้จากในตรงนี้ครับ map ลับสุสานราชวงศ์มอกวินสำหรับคนที่สงสัยว่าจะมายัง map นี้ได้ยังไง ผมได้ทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับ ผมจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ใน description นะ ทุกคนสามารถไปกดดูกันได้ ใน map สุสานราชวงศ์มอกวินนั้น จะมีจุดพรอยู่จุดหนึ่งครับ ชื่อว่าภายในสุสานราชวงศ์จากจุดพรอันนี้ให้ทุกคนขึ้นบันไดไปครับ พอขึ้นบันไดมาแล้วให้มองทางซ้ายมือครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีฝูง monster ทำการบูชาอะไรสักอย่างอยู่หน้ารูปปั้นอันนี้ครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมกำจัดมันไปหมดแล้วนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมารบกวนการอัดคลิปได้ หลังจากนั้นให้ทุกคนขึ้นมาครับ บริเวณหน้ารูปปั้นจะมีหีบอยู่ใบหนึ่งครับ และหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณชิ้นแรกอยู่ในนั้นครับ ต่อไปชิ้นที่ 2 กับ 3 จะอยู่ที่ map เอลฟาเอลฐานค้ำจุนพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็น map ที่ต่อยอดมาจาก map พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่านะครับสำหรับวิธีการเดินทางมายัง map พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่าผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปก่อนๆสามารถกดดูได้ในคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้าสู่ map พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ของมิเคล่าได้แล้วให้ทุกคนเล่นตามทางมาเรื่อยๆเลยครับ เราจะมาเจอกับจุดพรอันหนึ่งชื่อว่าห้องมนตราครับ จากจุดพรห้องมนตรานะครับ ให้ทุกคนออกทางประตูเล็กๆ ทางขวามือครับหลังจากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆ ลงบันไดมาครับพอลงบันไดมาปุ๊บจะมีตรงที่มีศพนอนตายอยู่นะครับไม่ต้องสนศพครับให้กระเถิบมาอีกนิดนึงมันจะมีทางให้กระโดดไปเหยียบหลังคาได้อยู่ครับจากตรงนี้ให้วิ่งผ่านลานโล่งทางซ้ายมือไปครับแล้วไปขึ้นหลังคาอีกอันนึงมันจะมีห้องลับซ่อนอยู่ในห้องนั้นเนี่ยจะมีหีบอันนึงซึ่งนั้นแหละคือหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณชิ้นที่2ที่เรากำลังตามหาอยู่ครับ สำหรับชิ้นที่3ครับก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนไกลเลยอยู่แถวชิ้นที่2นี่แหละจากตรงชิ้นที่2นะครับให้ทุกคนย้อนกลับไปตรงลานโล่งจากนั้นกระโดดกลับไปที่หลังคาอันแรกสุดครับ แล้วไต่รอบเสาไปเราจะมีทางเดินอยู่ข้างหน้าครับ หลังจากลงจากเสาแล้วมันจะเป็นทางเดินยาวๆนะครับให้ทุกคนเลี้ยวขวาทุกคนจะเจอกับผู้พิทักษ์พฤกษาทองที่ติดโรคร้ายอยู่ครับ ให้วิ่งทะลุไปเลยและตรงปลายสุดของทางนั่นแหละจะมีศพศพหนึ่งนอนตายอยู่ครับ บนศพศพนั้นคือหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณชิ้นที่3ครับ มาต่อกันเลยนะครับกับก้อนที่4ที่อยู่ในแมปฟารุมอสุราฟารุมอสุราพังทลายครับเช่นเคยครับผมอาจจะย้ำนักย้ำหนามาหลายรอบแล้วแต่ผมจะขอพูดอีกครั้งนะครับ แมปฟารุมอาสุราเป็น map ที่คุณจะได้มาเองครับเมื่อเล่นเนื้อเรื่องถึงจุดจุดหนึ่งจะเป็นจุดที่อยู่ท้ายเกมมากๆทุกคนจะได้มาเองครับ ไม่สามารถลัดมาก่อนได้นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ glitch หรือใช้ bug ของตัวเกม และด้วยความที่ว่าตัว map นี้เนี่ยมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องหลักมากๆผมเลยจะขอไม่ spoil นะครับว่าทุกคนจะได้มาถึงตอนไหนหรือยังไง สำหรับหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณชิ้นที่ 4 ที่อยู่ในฟารุมอสุรานั้นจะอยู่ใกล้กับบริเวณจุดพรบนหลังคาวิหารมังกรครับ จากจุดพรบนหลังคาวิหารมังกรให้ทุกคนลงจากหลังคามาครับแล้วก็วิ่งผ่านฝูงนกมรณะไป วิ่งมาถึงลานกว้างแล้วจะมีมังกรตัวหนึ่งอยู่ครับไม่ต้องสนใจมังกรเลยก็ได้ให้วิ่งมาข้างหลังมันครับจะมีโดมอยู่อันนึงและตรงกลางโดมอันนั้นนั่นเองก็คือหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณชิ้นที่4ของเราครับ และเราก็มาถึงก้อนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณก้อนที่5ที่เราสามารถไปเก็บได้เลยโดยไม่ต้องทำ quest กับ NPC ครับสำหรับหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณก้อนที่5นั้นจะอยู่ที่นครทุลีเลนเดลนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นนครทุลีเลนเดลล่ะมันไม่ใช่นครหลวงเลนเดลเหรอ อันนี้เป็นประเด็นของเนื้อเรื่องครับถ้าใครยังเล่นไม่ถึงผมแนะนำให้ปิดวิดีโอไปก่อนนะครับไว้คุณเล่นมาถึงแล้วค่อยมาเปิดวิดีโอนี้ดูอีกครั้งก็ยังได้ครับผมจะให้เวลา3วินาทีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องที่ใหญ่มากๆในเกม Elden Ring เลยเอาละนะ3 2 1หลังจากเอาชนะบอสใหญ่ของฟารุมอสุราฟารุมอสุราพังทลายได้แล้วทุกคนจะถูกส่งมาที่นี่ครับบริเวณใกล้เคียงกับจุดพรเลนเดลนครหลวงแห่งทุลีณตอนนี้เนี่ยต้นพฤกษาทองก็จะไหม้ไปแล้วและมันส่งผลให้ทั่วนครหลวงเลนเดลเต็มไปด้วยขี้เถ้าครับจนเปลี่ยนชื่อกลายเป็นนครแห่งธุลีเลนเดล จากตรงจุดพรอันนี้นะครับ ให้ทุกคนมองหามังกรตัวใหญ่ๆครับ ที่เราเคยใช้ปีนเพื่อไปหาห้องบอส ให้ทุกคนวิ่งมาที่อาคารตรงด้านหลังปีกมังกรนะครับ มันจะมีรูรอยแตกอยู่ ให้ทุกคนเข้ารอยแตกนั้นไปครับ แล้วขึ้นบันไดไป พอปีนบันไดขึ้นมาแล้ว ให้ทุกคนตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ในจุดนี้ทุกคนลงบันไดต่อนะครับ แล้วก็มองไปทางซ้ายมือ มันจะมีศพศพหนึ่งนอนอยู่ครับ และที่ศพนั้นนั่นเอง ก็คือหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ ชิ้นที่ 5 ของเราครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับทิปในวันนี้กับการตามหาหินแร่สีขาวศิลามังกรโบราณ หินอัปเกรด อาวุธบอส อาวุธในตำนาน ขั้นที่ 10 ที่หายากยิ่งในเกมนี้ Part ที่ 1 ครับ Part ที่ 2 ผมจะรีบทำตามมาให้เร็วที่สุดนะครับ ช่วงนี้แอบยุ่งนิดนึง อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะ แต่ผมจะรีบทำให้เสร็จครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ อ้อแล้วก็ตอนนี้เรามี Discord กับ Facebook Fanpage ของช่องแล้วนะครับ มันจะเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ คลิปใหม่ ไลฟ์ใหม่ ตารางการลงไลฟ์ รวมถึงเป็นช่องทางให้ทุกคนสามารถมาพูดคุยกับผมได้ ไม่ว่าจะเป็นการขอคลิป ขอไลฟ์ หรือแนะนำแนวทางต่างๆ ก็สามารถทำได้ครับ อย่าลืมมาจอยกลุ่ม Discord และกดติดตาม Facebook Fanpage กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Idary Tailor ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ